ชุดล้อแม็กนะครับ4ล้อเลยสเกิร์ตรอบคันคันนี้ดูเลยนะครับกระโปรงเดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับแน่นปึ๊กนะครับ
G Auto.
สวัสดีครับมาพบกับพี่เต้อีกเช่นเคยวันนี้นะครับนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับสำหรับ Honda Jazz 1.5 V ปี 2009 คันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนแห่งความรัก วันนี้ผมเอาความรักมาฝากลูกค้านะครับกับราคาพิเศษ หน้าร้านตั้งอยู่ที่ 299,000 บาท วันนี้ผมไม่ขายนะครับรับส่วนลดไปเลยสำหรับเดือนแห่งความรัก 40,000 บาท ขายจับจองน้องเป็นเจ้าของอยู่ที่ราคา 259,000 บาทนะครับรถคันนี้สวยมากครับสีเหลืองสปูนนะครับทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับสีเหลืองสดใสนะครับเซ็นเซอร์หน้า 2 ตัวนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะครับคันนี้นะครับทรงเรียวสปอร์ตนะครับแล้วก็พิเศษนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับและที่หล่อเพิ่มเติมก็คือล้อแม็กชุดล้อแม็กนะครับ4ล้อเลยสเกิร์ตรอบคันคันนี้รับรองสวยมากเลยนะครับลูกค้ามาเห็นตัวจริงยิ่งจะสวยกว่าในรีวิวอีกนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับข้างในนะครับมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเป็นทัชสกรีนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับชุดเครื่องแต่งมาตรวัดนะครับชุดแต่งสปอร์ตหล่อเหลามากเลยคันนี้นะครับแล้วก็นี่เลยครับชุดแต่งนะครับโลโก้แจ๊สนะครับเรืองแสงนะครับสวยมากเลยนะครับคันนี้มาดูด้านหลังกันนะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังทรงสปอร์ตสวยมากเลยคันนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4ตัวเลยนะครับตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้แล้วด้วยนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับมาดูด้านหลังกัน ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะครับลำโพงใหญ่นะครับตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับไปปาร์ตี้นะครับไปกับครอบครัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ล้อยางอะไหล่ครบชุดเลยนะครับตัวนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับทีนี้เรามาดูขุมกำลังของน้องกันนะครับว่าขุมกำลังของน้องยังสวยงามขนาดไหนนะครับนะไปดูด้านหน้ากันเดี๋ยวเรามาดูขุมกำลังของน้องกันนะครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับเดิมๆทุกตัวเลยนะครับเครื่อง 1.5 179 แรงม้านะครับตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับรีบมาจับมาจองน้องนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะครับ ดูเลยนะครับกระโปรงเดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับแน่นปึ๊กนะครับรับรองได้ไปไม่มีปัญหากวนใจแน่นอนนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับเดือนแห่งความรักนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 0910362636 รีบมาจับจองน้องเป็นเจ้าของนะครับผม
G Auto.